วันนี้มาลวกสะเดานะ ใส่เกลือลงไป แล้วก็ใส่มะนาว ใครไม่มีมะนาวก็มะขามมะกรูดก็ได้ บี้มันลงไปในน้ำ กันขม รอน้ำเดือดก่อน มันน้ำเดือดแล้ว แล้วเราก็ ใส่สะเดาลงไป ก็พลิกซ้าย พลิกขวา รอมันสักพักหนึ่ง สักนาทีสองนาทีแล้วเราก็ตักขึ้นเลยนะ ตักขึ้นเลย แล้วเราก็มาน็อกน้ำ ผักจะได้สดเขียว เสร็จแล้วเราก็จะไปทำน้ำปลาหวานกัน จิ้มสะเดาใส่น้ำลงไป ใส่น้ำตาลลงไป ใส่เกลือลงไปหน่อยนึง นิดนึง ตัดหวาน ถ้าคนไหนชอบน้ำตาลปี๊บก็ใส่น้ำตาลปี๊บ แล้วก็มาคนให้น้ำตาลละลาย เคี่ยวมันสักพัก เริ่มเดือดแล้ว เริ่มเริ่มละลายแล้ว เราก็มาใส่น้ำมะขาม วันนี้เราผสมมันนะ ผสม กับน้ำมะขาม ผสมกับน้ำ ถ้าเป็นน้ำตาลปี๊บจะสีเข้มกว่านี้ นี่เป็นน้ำตาลทราย รสชาติมันจะแตกต่างกัน คนสักพักแล้วชิมรสชาติว่าจะเปรี้ยวหวานเค็ม ถ้าไม่เค็มก็ใส่น้ำปลาลงไปสักหน่อย เปรี้ยวแล้วหวานแล้วเหลือเค็ม แล้วเราก็มาใส่น้ำปลา น้ำปลายี่ห้ออะไรก็ได้นะ แล้วแต่เราชอบ ใส่สักทัพพีหนึ่งได้แล้ว รอมันงวดกว่านี้หน่อยนึง เดี๋ยวก็ไปจิ้มสะเดา เสร็จได้น้ำน้ำปลาหวานแล้ว เราก็มา มาใส่ปลาป่น ใส่ปลาป่นมานะ หรือปลาย่าง เราซื้อมาเป็นตัว แล้วเราก็มาตำเองมันหอมดี ย่างไฟสักหน่อยนึง หอมดี เสร็จแล้วเราก็มาใส่พริกป่นกันนะ ตามใจชอบเลยคนไหนชอบเผ็ดก็ใส่เยอะ ไม่ชอบเผ็ดก็ไม่ต้องใส่เยอะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเราก็มาคน สูตรบ้านๆ ทำกินเอง เสร็จแล้วจ้า น้ำพริกสะเดา กดไลค์ กดแชร์ให้แม่แอ๊ดด้วยนะ เป็นกำลังใจจ้า